เจาะเวลาหาอดีตไปรื้อฟื้นความหลังเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ
มือถือ
ยุคนั้นเนี่ยโทรศัพท์มือถือพี่ไก่ใช้เครื่องแรกรุ่นอะไร
ของผมโนเกียบานาน่า
โอ้เฮ้ยสวยนะ
8110ผมใช้ตามคีนูริฟ
ผมมี N73 N72 N70 นี่3รุ่นนี้ผมเคยใช้หมดละ
โอ้โห
คือเป็นอะไรที่ชอบมากอ่ะ
นี่คุณมาเกทับผมมันเนี่ย
การแข่งขันนี่มันไม่ใช่แค่มือถือครับ
ครับ
ค่ายมือถือนี่ก็แข่งขันกัน
เวลาเตรียมงานเราน้อย แต่โปรโมชั่นเรานาน
ว่าไงบุษบา
พ่อคะนิวยอร์กเป็นไง GSM 2
เบอร์โฟน 800 เพิ่มอำนาจการติดต่อในชั่วโมงเร่งด่วน
พบกับรายการวัยรุ่น 90 ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ 10:40 น.ห้ามพลาดนะครับ วัยรุ่น